เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดสำหรับแดนหน้าของทีมเรา นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์นั่นเอง หลังจากเขาเพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริง และลงสนามช่วยทีมของเราได้เป็นเกมแรก แต่ถูกทางเยอร์เก้นคล็อปส่งลงสนามมาแทนที่ทางเดียโก้โชตาที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปในช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกก่อนที่เจ้าตัวจะระเบิดฟอร์มในทันทีกับการทำไปหนึ่งประตูและอีกหนึ่งแอสซิสต์ในเกมนี้ดลบันดาลชัยให้กับทีมของเราบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางเบรนท์ฟอร์ดมาได้อย่างงดงามถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเก็บเพิ่มอีกสามคะแนนสุดสำคัญยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกต่อไปเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น นั่นทำให้ทางทิมเชอร์วูดอดีตผู้จัดการทีมของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงผลการแข่งขันดังกล่าวที่เราต้องเสียนักเตะคนสำคัญไปถึงสามรายพร้อมกันจากอาการบาดเจ็บในการแข่งขันเพียงแค่เกมเดียวทั้งในรายของทางเคอร์ติสโจนเดียโกโชตาและดาวินนูนเยสเรียกได้ว่าเป็นชัยชนะที่ต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่มีความสูงลิ่วต่อการลุ้นแชมป์ในระยะยาวของทีมเราเลยก็ว่าได้ เรื่องที่ไม่ดีเพียงอย่างเดียวสำหรับการแข่งขันในเกมนี้กับทางฝั่งของลิเวอร์พูลก็คือปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนนักเตะของพวกเขานะเชอร์วูดกล่าวระหว่างการจัดรายการพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่น แน่นอนว่าคุณเองก็คงไม่อยากให้มีใครไปได้รับบาดเจ็บในช่วงเวลานี้ของฤดูกาลหรอกแต่แม้มันจะมีเรื่องที่น่าเป็นกังวลใจทว่ามันก็มีข่าวดีสำหรับพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะพวกเขาเองก็ได้ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์หายกลับมาจากอาการบาดเจ็บแบบพอดิบพอดีและก็ดูเหมือนว่าเขาจะคืนฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดได้แล้วอีกด้วยนะประตูและแอสซิสต์ที่เขาทำได้มันสุดยอดมาก ไหนๆก็พูดถึงผลงานของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราอย่างทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาเด็กสร้างของเรากันบ้าง เมื่อเขาได้แจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวในการแข่งขันฤดูกาลนี้หลังจากได้รับโอกาสจากทางเยอร์เก้นคล็อปให้ลงสนามตอนช่วงที่ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รองกัปตันทีมของเราได้รับบาดเจ็บ ทั้งนี้เจ้าตัวก็ตอบแทนความไว้วางใจของผู้เป็นกุนซือด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในสนามทว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาแบรดลีย์ก็ต้องมาเสียคุณพ่อของเขาที่จากโลกนี้ไปแบบกระทันหัน นั่นทำให้เขาต้องหายหน้าจากทีมไปนานถึงสองสัปดาห์ก่อนจะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมของเราได้ในเกมเมื่อคืนนี้แทนที่ของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่มาได้รับบาดเจ็บรอบใหม่ไปอีก อย่างไรก็ตามแบรดลีย์ก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดของเขาเอาไว้ได้และนั่นก็ทำให้คล็อปป์ออกมากล่าวชื่นชมผลงานของเขาเป็นการพิเศษระหว่างการให้สัมภาษณ์หลังเกม ผมภูมิใจกับฟอร์มการเล่นของคอนอร์แบรดลีย์เป็นอย่างมากเลยนะคล็อปป์กล่าว ผมดีใจกับเขาด้วยจริงๆใช่เลยพวกคุณพูดถูกแล้วมันเป็นอะไรที่มีความพิเศษเป็นอย่างมาก มันเป็นผลงานที่วิเศษสุดเลยนะแต่อันที่จริงแล้วเขาก็เล่นได้อย่างสุดยอดมาตั้งแต่ก่อนเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้แล้วล่ะแต่นี่ก็เป็นอีกครั้งที่เขาตอกย้ำให้เห็นถึงความสุดยอดของตัวเอง มันเป็นเกมที่สุดยอดสำหรับเขาจากนั้นเมื่อเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนตัวได้เราก็ต้องทำการตัดสินใจว่าเราจะให้ใครได้พักระหว่างทางแอนดรูโรเบอร์สันที่ลงเล่นมาสองเกมติดต่อกันหลังจากเขาต้องพักยาวมาหรือจะเป็นคอนอที่เพิ่งจะกลับมาลงสนามได้ ท้ายที่สุดเราเลือกพักทางคอนอในช่วงท้ายเกมเพราะร็อบโบเองน่าจะบริหารจัดการตัวของเขาได้จากประสบการณ์ที่เขามีมากกว่า แต่ใช่เลยครอนอเองก็สุดยอดมากในเกมนี้ เมื่อพูดถึงนักเตะในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อหมีจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นของทางอีวานโทนี่ดาวยิงตัวเก่งของทางเบรนท์ฟอร์ดกันบ้าง หลังจากเขาเป็นคนทำประตูตีไข่แตกให้กับทีมเจ้าบ้านและหลังเกมมันก็ได้ปรากฏภาพของเขาที่โผล่เข้าไปสวมกอดกับทางเยอร์เก้นคล็อปด้วยความรักใคร่หลังจากตัวของเขาเองก็ไม่เคยปกปิดเลยว่าเขาเป็นแฟนบอลตัวยงของทางลิเวอร์พูล นั่นทำให้หลังเกมนักข่าวก็เอาประเด็นนี้เข้ามาสอบถามกับตัวของทางนายใหญ่ชาวเยอรมันเลยว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นในจังหวะนั้นและพวกเขามีการพูดคุยอะไรกัน ผมยิ้มให้กับเขานะคล็อปกล่าว เขาเป็นคนที่รับมือได้ยากเขามีเทคนิคการเล่นที่แพรวๆและผมก็แค่ถามเขาว่าเขาเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลใช่ไหม เขาไม่อายที่จะตอบมันกลับมาแบบตรงๆแล้วเมื่อมันเป็นเช่นนั้นผมก็ขอเล่าทุกอย่างตามข้อเท็จจริงเหมือนกันเรามีการพูดคุยกันนิดหน่อยและเขาก็ขอให้ผมโชคดีกับช่วงเวลาของผมหลังจากนี้ หลายคนพูดกับผมมาแบบนั้น นักเตะของผมหลายคนก็เช่นเดียวกัน จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลย แต่มันเป็นเรื่องที่สวยงาม ดังนั้นมันเป็นการพูดคุยที่ยอดเยี่ยมมากๆ อันที่จริงแล้ววิตาลียาเนลก็ได้เข้ามาพูดคุยกับผมด้วย นี่เป็นเรื่องที่แปลกสำหรับวงการฟุตบอลนะ แต่แน่นอนว่าเบรนท์ฟอร์ดเป็นหนึ่งในทีมที่น่ารักมากๆ มันสะท้อนได้เห็นจากการแสดงออกของพวกเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งอดีตดาวยิงชื่อดังของทีมเรา อย่างทางดาร์วินนูนเยส หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยกันบ้าง ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสอง สองดีลที่น่าจับตามองมากที่สุดในช่วงเวลานั้น ก็คือการย้ายทีมของเออร์ริง บราวฮารัน จากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสนนราคา ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ ส่วนอีกดีลก็คือการทุ่มเงินรวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมสูงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์ในการไปคว้าตัวทางดาร์วินนูนเยสมาจากทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าของทีมเรา ทว่าฮารันจบปีแรกของเขาด้วยการยิงกระจุยกระจายถึง ห้าสิบสอง ลูกจากการลงสนาม ห้าสิบสาม นัดในการแข่งขันทุกรายการ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในดีลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด แต่ในทางตรงกันข้ามทางนูนเยสเองกลับทำได้เพียงแค่ สิบห้า ประตูจากการลงสนาม สี่สิบสอง นัดในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูล นั่นทำให้เขาเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมาย อย่างไรก็ตามในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ เหตุการณ์ก็ได้เกิดการพลิกผัน เพราะหลังจากที่ทางนูนเยสยิงประตูให้กับทีมของเราขึ้นนำทางเบรนท์ฟอร์ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เขาก็ทำสถิติมีส่วนร่วมกับการทำประตู ไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูเอง หรือการทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีม โดยไม่นับการยิงลูกจุดโทษ เฉลี่ยทุกๆ เก้าสิบเอ็ด นาทีที่เขาลงสนามให้กับทีมของเรา จากการแข่งขันในทุกรายการสำหรับฤดูกาลใหม่นี้ นอกจากนี้หากเราไปเปรียบเทียบกับผลงานของทางฮารันก็จะพบว่าเขามีค่าเฉลี่ยในการมีส่วนร่วมกับการทำประตูให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นนี้จากทุกๆ เก้าสิบแปด นาทีที่เขาอยู่ในสนาม นั่นหมายความว่าหากมาวัดกันที่ผลงานแบบหมัดต่อหมัดแล้ว ในปีนี้ตัวของทางนูนเยสเองยังเหนือกว่าเสียด้วยซ้ำ และเป็นการเอาผลงานในสนามของเขามาอุดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายได้แบบเสียสนิท ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะ หลังจากทางคริยงเอ็มปาเป้ สตาร์ดังจากค่าย P S G ปารีสแซงต์แชร์แมงได้แจ้งกับทางนาเซอร์อัลเคไรฟีประธานสโมสรของพวกเขาอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ จากสัญญาเดิมที่กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นหมายความว่าเขาจะสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวตามกฎบอสแมน ซึ่งตามการรายงานข่าวจากทางเดวิดออนสตีน นักข่าวระดับ tier หนึ่ง เจ้าของฉายาเทพเดวิด จากทาง The Athletic สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ก็ได้ระบุว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดคือจุดหมายปลายทางต่อไปที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับเขา ทว่าประเด็นสำคัญที่ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่มาถึงทีมของเราด้วยก็คือ การที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็ต้องการควานหาสตาร์ดังคนใหม่เข้ามาเป็นตัวชูโรงให้กับพวกเขา หลังจากทางเอ็มปาเป้ใกล้จะอำลาทีมไป และทางเนย์มาร์เองก็ได้ย้ายออกจากสโมสรไปก่อนหน้านี้แล้ว นั่นทำให้ล่าสุดทางเรอกิฟสื่อชื่อดังจากประเทศฝรั่งเศสก็ได้ตีข่าวใหญ่ออกมาว่า พวกเขาได้ล็อกเป้ามาที่ซาลาห์หลังเชื่อว่านี่จะเป็นการทดแทนการจากไปของเอ็มปาเป้ได้อย่างไร้รอยต่อ พวกเขาหวังใช้สถานการณ์ที่อนาคตของดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีเองก็ยังมีความไม่แน่นอน หลังจากเหลือสัญญากับทีมของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า โดยรายงานข่าวยังมีการอ้างต่อไปอีกว่าอัลเคไรฟี่พร้อมจะยื่นเช็คเปล่าให้กับทางซาร่าใส่จำนวนเงินที่ต้องการได้เลยสำหรับการย้ายไปกรุงปารีส และแน่นอนว่าค่าตัวที่พวกเขาจะต้องจ่ายให้กับลิเวอร์พูลก็อยู่ในตัวเลขมหาศาลด้วยเช่นกัน หลังจากต้องแข่งขันกับทีมเงินถุงเงินถังจากประเทศซาอุดิอาระเบียที่ก็อยากได้ลายเซ็นของทางซาร่าไปครอบครองด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ